สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ มาพบกับไฟแล้ววันนี้มาทำคลิปแรนดอมให้ทุกคนได้เล่นสนุกๆกันอีกแล้วนะคะ หัวข้อคลิปแรนดอมของเราคือ ชัดๆตกลงเขาจะยังไงกับคุณนะคะ ชัดๆตกลงเขาจะยังไงกับคุณ ดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อเป็นแนวทางนะจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ที่น่ารักด้วยค่ะ คลิปนี้เป็นของวันที่ 18 มีนา 2023 นะคะ ขอพลังงานของคุณและเขาในตอนนี้หน่อยค่ะ คุณและเขาในตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ คุณและเขาในตอนนี้ค่ะ Magician คือการกลับมาอย่างจุดเริ่มต้นนะคะ การโอบกอด นะ การโอบกอดสิ่งที่มีค่านะคะ เหรียญ การเปลี่ยนแปลง การ transform เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะต้องการคืนดี มีการ transform นะคะ มีการเปลี่ยนแปลง เพราะ ต้องการคืนดี เนี่ยมันมีเรื่องที่ทำให้เสียความรู้สึกกันเนี่ยนะ มันเหมือนต้องประนีประนอมนะคะ คืนดีนะคะ กับสิ่งที่มัน สูญเสียไป เหมือนอะไรอาวรณ์นะคะ อะไรอาวรณ์ไม่อยากสูญเสีย นะคะ ยังอยากโอบกอดนะคะ ยังอยากที่จะทำทุกอย่างเพื่อกลับมายังจุดเดิม นะ infinity นะคะ กลับมายังจุดเริ่มต้นคือหมายเลข1นะคะ จุดเดิมนะนะคะ จุดแรกประมาณนั้นนะคะ ยังสวมกอดเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานเนี่ยมีความรู้สึกเหมือนกำลัง หาวิธีที่จะกลับมาคืนดีกันด้วยหรือเปล่าเนาะนะคะ เพราะว่า10ดาบเนี่ยมีเรื่องที่ทำให้เสียความรู้สึก มีเรื่องทำให้จบกันนะ บางคนจบแต่ยังไม่อยากจบ จบแต่ยังไม่อยากจบ มันเป็นความรู้สึกนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่พังลงไป นั่นเองนะคะ มาดูกันนะคะว่า ธาตุลมนะคะธาตุดินนะคะธาตุน้ำ นะคะ ขอความรู้สึกของคุณในเวลานี้ที่มีต่อเขาหน่อย คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาคะ คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาคะในตอนนี้ สี่ดาบ เฉย เฉยแล้วเหรอคะ นิ่ง เฉย โอ้อยากหันหลังละ อยากเฉยละ รู้สึกเฉยละนะคะ นิ่ง อยากหันหลังออกมาแล้วอะ โอ้ จะ bye bye แล้วอะ ฮะ จะไม่เอาแล้ว bye bye จ้า อะไรแบบนั้นน่ะนะคะ ไปแล้วนะจ๊ะ นิสัยไม่ดี ว่าซั่น คนนิสัยเสีย ว่าซั่นนะ โอ้ตายแล้ว นั่นพลังงานข้างบนก็น่าจะเป็นเขานะคะ แหมเก๊กฟอร์มนะ ทำเป็นเก๊กเป็นฟอร์มนิ่งนะคะ คุณก็เลยนิ่งกลับเลย คุณก็เลยเฉยนะคะ เขานิ่งนั่นแหละ คุณก็เลยเฉย เฉยเฉยแล้วนะคะ ทำเป็นนิ่งกลับนะ อยากหันเนี่ย จะถอยออกมาแล้วนะ ไม่อยากเล่นด้วย ไม่ดราม่าแล้ว ไม่เอาละ ปัญหาดราม่า ไม่อยากรักแล้วอะ ไม่อยากรักอะนะคะ หันหลังให้ความรักแล้ว บ๊ายบาย แบบนั้นอะ <laughs> habit นะคะ นิสัยไม่ดี นิสัยเสีย habit เนาะนะคะ มาดูกันเนาะนะคะ ว่าแล้วเขาล่ะ ตัวเขาล่ะ <laughs> คิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ส่วนตัวเขานั้นคิดและรู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้คะ โทษนะคะ ออกมาเยอะ ถ้าใช่ก็ออกมาอีกเนาะ โอ้ คืนดีค่ะ 6ถ้วยนะคะ 6ไม้เท้าจ้ะ 6ถ้วย 6ไม้เท้า การพยายามพิชิตใจการคืนดี ต่างกันลิบ พลังงานสลับกันได้นะ นะ Temperance นะ ปรับความเข้าใจอะ เพราะฉะนั้นนี่ไง มันเป็นพลังงานของเขานะฟ้าว่านะคะ ที่กำลังหาวิธีทางเพื่อกลับมาจุดเริ่มต้น โอบกอดนะคะ transform ตัวเองใหม่เพื่อการคืนดี เนี่ย เขารู้แหละว่าคุณน่ะ เริ่มชั่งใจแล้ว เริ่มชั่งน้ำหนักแล้วนะคะ เริ่มตัดสินนะคะ เขาแล้วอะ แต่เขาจะสู้ นั่น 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 Seven of Wands นะ อะไรที่เขาไม่เคยทำ เขาจะทำ ในสิ่งที่คุณเรียกร้องก็ได้นะคะ ถ้าตอนนั้นเขาไม่ทำ ตอนนี้เขาจะทำ ประมาณนั้นนะ แน่ แน่ จะไปแล้ว จะมาทำ ดูเถอะนะคะ นะ ปรับความเข้าใจนะ ยังไม่ ฉันจะเติม ฉันจะเต็ม ฉันจะแบบ ตรงนี้ขาด ฉันจะรีบเติม อะไรแบบนั้นน่ะ นะคะ เพื่อให้ยังอยู่ในชีวิตน่ะ ไม่ไป ไม่ อย่าไปจากฉันเลยได้ไหม การคืนดี 6ถ้วยนะคะ การมอบความรู้สึกดีๆ การยื่นมอบสิ่งดีๆให้กับคุณ เป็นการให้แล้วนะคะ ให้แล้วนะคะ พยายามพิชิตใจ พยายามเอาชนะใจให้ได้นะคะ เพราะเขาก็รู้สึกว่าเนี่ย ต่างคนต่างคิดว่าเนี่ย ราชาถือดาบกับราชินีถือดาบนิ่งเฉยแล้วนะ ตัวคุณเริ่มชั่งน้ำหนักแล้วด้วยนะคะ เริ่มต้องการอะไรที่มันเป็นธรรมยุติธรรมกับตัวเองแล้ว ซึ่งเขามองออกเขารู้นะ แล้วเขาก็เหมือนคนที่จะพยายามทำในสิ่งที่คุณเรียกร้องด้วย ว้าว มาแบบนี้เลยนะคะนะ คนวันพฤหัสคนวันพุธคนวันอังคารคนวันศุกร์นะคะ มาดูกันเลยชัดๆเลย นะเอาข้อความเขาหน่อย ข้อความเขาสัก5ใบเนาะ ข้อความที่เขาอยากบอกคุณในเวลานี้นะคะ ตอนนี้เขาอยากบอกอะไรคุณถ้าตอนนี้คุณเป็นฝ่ายที่อยากคืนดีอยากที่จะ พิชิตใจเขาเนี่ยอาจจะเป็นพลังงานไวเวอร์ซ่าได้นะคะ <laughs> เขาก็บอกว่าเราต่างก็รู้ว่าฉันไม่ใช่สำหรับคุณนะคะ เขาไม่ตอบสนองเมื่อมีคนกล่าวถึงคุณด้วยนะ แต่ก็ไม่สามารถหยุดคิดถึงคุณได้เลยนะคะไม่สามารถหยุดคิดถึงคุณได้โอ้เขารักคุณนะคะ I love you ฮะ เขาจากมาเพราะเห็นคุณอยู่กับคนอื่น นะคะไม่รู้ว่าเข้าใจผิดหรือเข้าใจถูกอันนี้ก็ไปเคลียร์ตัวเองเนาะนะคะเขาก็บอกว่า คุณอาจจะไปคุยกับคนอื่นหรือจากมาเพราะเห็นคุณแกล้งคุยกับคนอื่นหรือคุณคุยจริงอะไรแบบนั้นก็ได้นะแล้วแต่นะคะนะอันนี้คือข้อความจากเขาเนาะนะคะ คือเริ่มที่จะไม่พูดเรื่องของคุณกับคนอื่นแล้วอะประมาณนั้นนะคะ เพราะมีความรู้สึกว่าเอ้ยเราต่างก็รู้ว่าฉันไม่ใช่ เขาคิดว่าเขาไม่ใช่สำหรับคุณแล้ว เขาคิดว่าคุณมีคนอื่นแล้วนะแต่เขาก็รักและไม่สามารถหยุดคิดถึงคุณได้นะคะ ขอดูเลยชัดๆเลย นะคะตกลงเขาจะยังไงกันแน่นะคะ นะ ตกลงเขาจะยังไงกับคุณกันแน่ความรู้สึกของเขาเนี่ย กับการที่เขาจะทำจริงๆอ่ะมันใช่ไหมนะคะ มา ให้เห็นจัดๆกันไปเลยนะคะ ฟึบ อุ๊ย นี่มันเป็นความรักที่มันเหมือนเป็น คู่ชีวิตเหมือนเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิต เขาต้องการความจริงใจเขาต้องการความมั่นคงเขาต้องการรักแท้นะเขาจะยังไง นะคะ The Moon แต่เขาก็เป็นคนที่กังวลหลายสิ่งหลายอย่างเนาะนะคะ นี่ไงเขาก็อยากปรับนะคะอยากเปลี่ยนอยากที่จะให้มัน เป็นไปได้นะคะโอ้ดูไม่ยอมปล่อยด้วยนะคะ ดึงชักเกยอร์เนี่ยดึงรั้งนะพยายามเติมเต็มพยายามที่จะ รดน้ำต้นรักของคุณอะสมดุลพลังงานต้นรักให้มันงอกงามนะคะนะ ไม่ให้มันขาดหายอะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่ให้พลังงานมันหายไป นี่ไงถ้าคุณจะไปเขาต้องดึงคุณไว้แน่ๆเขาไม่ให้คุณไปนะคะ โอ้ Strength นะคะ อยากให้เราอยู่ตรงนี้ด้วยกัน อยู่ตรงนี้10ดาบ ปรับความเข้าใจเรื่องนี้แหละฟ้าว่านะคะ10ดาบ คือเขายอมแล้วนะคะ Judgment น่ะ รื้อฟื้นนะ อะไรที่มันตายลงไป อะไรที่มันจบลงไป อะไรที่มันเสียความรู้สึกเนี่ย มันเขาอยากรื้อฟื้นนะคะ อยากพูด อยากบอกความรู้สึก อยากรื้อฟื้นอ่ะ เป่าแต่เขาห่วงค่ะ เขาห่วงคุณ เขาห่วงแหนความสัมพันธ์นี้ เขาไม่อยากปล่อยเลย กอดแน่นเชียว เนาะนะคะ โอ้ ไอ้นี่ก็จะไปฝ่ายเดียว รอยังมีความหวัง ถ้าตอนเนี้ยคุณไปจากเขาแล้ว รู้ไหมว่าเขา เฝ้ารอวันที่คุณจะกลับมาอย่างมีความหวัง นี่นะ นี่เรือเนี่ยมันหันหลังแล้วอะ แต่คนคนนี้ก็ยังรอเรือเนี่ยให้มันเข้าฝั่งอะนะ มันเทียบฝั่ง นะคะ นั่นเอง อะตกลงเขาจะเอายังไงกับคุณกันแน่ เขาอะไม่ปล่อยหรอก แต่มันก็อยู่ที่ตัวคุณ เขาก็พยายามจะดึงสุดฤทธิ์อะนะคะ เอาดูหน้าดิ เขาก็จะรั้งสุดฤทธิ์ดึงสุดฤทธิ์ไม่ให้คุณไปอะนะคะ เขาจะยอมทุกสิ่งทุกอย่างขอแค่คุณอยู่ตรงนี้นะ นะคะ อะไรที่มันตายไปเสียความรู้สึกกันไป จบกันไป หรืออะไรก็ได้ที่มันเป็นปัญหานะ ระหว่างคุณและเขาเนี่ย เขาอยากให้มัน ฟื้นคืนชีพนะคะ อะไรที่มันตายไปแล้วฟื้นคืนชีพ เนาะ ตัวเขานี่คือตัวเขานะคะ ก็ไม่ยอมสูญเสียนั่นเอง เพราะตัวเขาคิดว่ามันเป็นแบบนี้10เหรียญนะคะ นี่คือส่วนหนึ่งในชีวิตของเขาแล้ว นี่คือเป็นอีก ส่วนในชีวิตของเขาไปแล้วอะคุณเป็นส่วนในชีวิตของเขาไปแล้ว เข้ามามีส่วนในชีวิตเขาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เนาะ มีความรู้สึกถึงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ มีความรู้สึกถึงความเป็น ของกันและกันอยู่ในนั้นแล้วนะคะ ก็จะดึงสุดฤทธิ์นะ ก็จะพยายามนี่แหละนะ ให้พลังงานมันสมดุลนะคะ ไม่อยากให้ขาดหายอะไรสักอย่างหนึ่งหายไปอย่างแน่นอน เขาค่อนข้างที่จะเครียดและเป็นกังวลด้วยซ้ำไปเนาะนะคะ จะดึงคุณได้หรือเปล่า จะรักษาความสัมพันธ์นี้ได้หรือเปล่า จะรื้อฟื้นได้หรือเปล่า รอ ยังมีความหวังเหมือนกันเนาะนะคะ นะ ก็จะประมาณนั้นเลย รอการแบบทุกอย่างที่จะหวนคืนอะ มันเป็น ทุกอย่างที่หวนกลับคืนมานะคะ สามไม้เท้านี่มันเป็นการสร้างนะ พัฒนาการสร้างนะคะ ความสำเร็จเนาะ มาดูว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรคุณเนาะ เกี่ยวกับ ความสัมพันธ์นี้นะคะ ความสัมพันธ์นี้ไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรคุณ พฤหัส อาทิตย์นะคะ ก็มานะ ความสัมพันธ์นี้ไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรคุณคะ เดทนะ เอ้ยไม่ใช่เดวิลสิเนี่ยตกใจ หมอฟ้า สองไม้เท้านะคะ มีผลประโยชน์อะไรร่วมกันหรือเปล่า Four of Swords ว้าว 10ถ้วยนะ ไพ่ก็บอกว่าจริงๆแล้วอะนะคะ คุณและเขาอะมันแค่พักเบรก มันแค่รู้สึกว่าต่างคนต่างไม่สนใจกัน ต่างคนต่างไม่เติมเต็ม ไม่ได้รับการเติมเต็มนะ ไอ้คนข้างหน้าเนี่ย ก็คิดว่าคนข้างหลังไม่ได้ตามมาหรอก ไม่รู้หรอกว่าเขาตามอยู่ นะคะ นะ ตัวคุณตามเขาหรือเขาตามคุณไม่รู้ แต่คุณจะไม่รู้เลยว่าเขาตามคุณอยู่ นะคะ นั่นเอง เพราะถ้าคุณอยู่ข้างหน้าคุณไม่รู้ว่าเขาตาม แต่ถ้าเขาอยู่ข้างหน้าเขาก็ไม่รู้ว่าคุณตาม ต่างคนต่างคิด และไอ้คนที่อยู่ข้างหน้า ไอ้คนที่อยู่ข้างหลัง ก็คิดว่าไอ้คนข้างหน้าไม่ได้หันมามอง ไม่ได้สนใจกูเลย นะ ไม่ใส่ใจกูเลย อะไรแบบนั้นน่ะ แต่ต่างคนต่างคิดแบบนั้นน่ะ เข้าใจไหม เนาะ แต่จริงๆแล้วมันคือเดวิล คุณและเขาเสพติดการมีกันและกัน นะคะ เสพติดการมีกันและกัน มันเหมือนยังไปต่อได้นะคะ ยังรอกันอยู่ ยังไปต่อกันได้อยู่ มันแค่เป็นการเบรก เป็นการแช่แข็ง เป็นการเบรกไว้อะ Ten of Cups มันยังเป็นอะไรที่ใช่อยู่ตรงเนี้ย เนาะนะคะ นะ สิ่งที่ไพ่อยากแนะนำก็คือ เอ้ย เนี่ย จริงๆแล้วอ่ะ คุณและเขาเนี่ย นะคะ มีโอกาสมาก มันก็มี อยู่ที่ การรอ นะคะ Two of Wands จะรอไหมอะ จะรอหรือเปล่า เพราะตัวเขาก็รอ ตัวคุณก็อาจจะรออยู่ หรือคุณจะไปแล้วไม่รู้นะ คุณน่ะ เนี่ย อย่างที่บอกนะ คือมันมีโอกาสที่จะสมหวัง แต่ต้องหันหน้ามาคุยกันนะ เพราะว่าต่างคนต่างคิดมากๆเลยตอนเนี้ยนะ รู้แล้วว่าต่างคนต่างคิดแบบนี้ ก็ แต่ความรู้สึกลึกๆมันเป็นแบบนี้ เดวิล นะคะ มันเป็นการลุ่มหลงพิศวาส เสพติดการมีกันและกัน แต่มันเหมือนแบบ เศร้าเงียบไม่สนใจ นะ จริงๆมันคือรักแท้ได้นะคะนะ Ten of Cups นะคะ มีโอกาสที่จะสมหวังกันได้นะคะ มันก็อยู่ที่ คนทั้งคู่ด้วย เนาะ คนทั้งคู่ด้วยแหละนะคะ ทุกความรักจริงๆนะมันมีอุปสรรคจริงๆเนาะนะคะ บางทีก็ไม่เข้าใจนะคะว่า เรา ทำไมต้องดิ้นรนกันมีความรักกันจังเลยทั้งที่ มันทุกข์แบบนี้นะคะ <laughs> อ่ะนะก็นั่นแหละนะคะมันอาจจะมีความสุขอยู่ด้วยนั่นแหละนะสามถ้วยอ่ะไปดูกันนะคะว่า แนวโน้มคุณและเขาในอนาคตมันจะเป็นยังไงเนาะนะคะคนวันเสาร์ก็มานะคะ เขาก็บอกว่า ให้ชื่นชมและขอบคุณ ถ้ามีคนทำอะไรเพื่อเรานี่นะให้รู้จักเป็นคนที่ชื่นชมและขอบคุณ หรือ มันเป็นคำพูดดีๆที่คุณส่งออกไป ปาฏิหาริย์แห่งการขอบคุณตื่นมาขอบคุณอะไรก่อนก็ได้ ขอบคุณที่ยังมีชีวิตอยู่ขอบคุณคนรักนะขอบคุณเขานะที่อะไรก็ได้พูดไปพูดอะไรดีๆพูดออกไปก่อน ค่ะเขาบอกว่าเป็นปาฏิหาริย์แห่งคำพูดอะนะคะเนาะ เรียนรู้กันและกันเรียนรู้เรื่องอื่นของกันและกันเรียนรู้กันและกันให้มากกว่านี้นะคะว้าย Union of Hearts นะมันมีโอกาสที่จะคืนดีกันจริงๆนะคะพวกคุณอะ เหมือนรากมันหยั่งลึกลงไปแล้วอะมันยากที่จะถอดถอนนะคะ มันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ต่างงานแผ่กิ่งก้านสาขารากก็หยั่งลึก นะถอนใจถอนตัวยากนะคะนะ เหมือนคุณรู้จักเขา ดีเขารู้จักคุณดี <laughs> มันเหมือน เฮ้ยมันเหมือนรู้จักกันมาเนิ่นนานมันไม่ต้องไปเริ่มต้นอะไรมันบางทีมันผูกพันกันมาตั้งแต่อดีตชาติด้วยนะเนี่ย อ่ะเขาก็บอกว่าจงให้เวลานะไม่ต้องรีบร้อนจงให้เวลานะคะ Twin Flame เห็นปะ เป็นคู่จิตวิญญาณจริงๆนะคะสองกายหัวใจเดียว อย่าตัดสินโดยพิจารณาจากความรู้สึกผิดหรือสิ่งที่คุณคิดว่าควรทำเพราะการซื่อสัตย์กับตัวเองเท่านั้นที่จะสามารถเป็นจริงได้ นะคะ คู่จิตวิญญาณโอ้ย นะ มา มันก็ต้องเป็นแบบนี้นะคะต้องเป็นแบบนี้อยู่แล้ว เนี่ยมันเสพติดการมีกันแล้วอะนะคะโหยหาคิดถึง นะคะเดี๋ยวบอกแล้วว่ามันผูกพันมาตั้งแต่อดีตชาติแล้วนะคะ นะ past life relationship นะคะ children ทำตัวเด็กทำนิสัยเด็ก มีความเป็นเด็ก หรือมีเด็กเข้ามาเกี่ยวข้องไหมนะคะเขาเด็กกว่าคุณคือมันความเป็นเด็กมากๆหรือนิสัยเด็กมากๆอะไรแบบนั้นน่ะได้นะคะ <laughs> ไป นะคะ อุ๊ย sorry forgiveness การให้อภัยนะ ดีกว่าเดิมแน่ๆนะ แนวโน้มเขาก็บอกว่าเฮ้ยมันจะดีกว่า เดิมนะคะ ดีกว่าเดิมแน่ๆแหละ รอดูสัญญาณต่อไปนะคะ รอดูสัญญาณต่อไป คือเขาก็บอกว่าให้มองหาสัญญาณนะ ถ้าให้อภัยแล้วอ่ะมันต้องดีกว่าเดิม นะคะ นั่นคือสัญญาณว่าคุณและเขาจะไปต่อกันได้นะ นะคะ คือมันต้องดีกว่าเดิมอ่ะประมาณนั้น healing การรักษาการเยียวยาเกิดขึ้นนะคะ นะ แล้วก็นะ มันมีการตื่นรู้ มันรู้ระดับลึก รู้แล้วตื่นรู้แล้วนะคะ แล้วอะไร ความเป็นทั้งหมดนั่น รู้แล้ว รู้หมดทุกอย่าง รู้แบบลึกซึ้งนะคะ บางทีรู้ที่แบบไม่สามารถอธิบายให้คนอื่นได้รับรู้ได้ ความรู้สึกที่มีต่อกันนะคะ มันมากมาย นะคะ กล้าที่จะออกจากคอมฟอร์ตโซน กล้าที่จะ คือบางทีมันมีความกลัวอยู่ด้วยก็ได้นะ คุณและเขาอาจจะมีอะไรที่มัน อย่างที่บอกมีกำแพงมีอะไรกั้นนะคะ เดี๋ยวคุณจะรู้แหละนะว่า นะคะ คำถาม เดี๋ยวคุณจะหาคำตอบเจอ หรือตอนนี้คุณก็อาจจะเจอคำตอบแล้วนะคะ นี่ไง หาทางออกได้ หาทางหลุดพ้นทุกข์ได้ เห็นปะ เมื่อมีคุณ ถ้าตอนนี้คุณมีคำถาม ทำไมอ่ะหมอฟ้า ทำไมอ่ะ เดี๋ยวจะเจอทางออก เดี๋ยวจะเจอคำตอบนะ จะต้องทำยังไง อะไรยังไง คำถามไม่รู้เกิดขึ้น เดี๋ยวคุณจะรู้ เดี๋ยวคุณจะหาเจอนะคะ ด้วยตัวของคุณเอง นะ ความเป็นทั้งหมด โอ้ ฟ้าหลังฝนสวยงามนะคะ กลมกลืน ดีมากเลยนะคะ ชีวิตก็จะรื่นไหลเรียบง่ายนะ ไม่วุ่นวาย โอ้ ก้าวไปสู่ โอ้ ทัน เฮ้ย แนวโน้มดีมากเลยนะคะ นะ คำว่าชนบทอะคือชีวิตมันเรียบง่าย เข้าใจปะ เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ค่อยมีเรื่องวุ่นวาย อาจจะบอกว่าไม่มีเรื่องวุ่นวายเลย มันก็เป็นไปไม่ได้ แต่มันจะไม่ค่อยวุ่นวายแล้วนะคะ ฟ้าสว่างสดใสนะ ไม่ค่อยมีเรื่องวุ่นวายแล้วนะคะ นะ ทุกอย่างก้าวไปในทิศทางที่ดีนะ จากอะไรที่มันอึมครึมไม่ดีที่ผ่านมานะ ช่วงนี้นะคะ หลายคู่ก็อาจจะเจอแบบ นะ ดาวมฤตยูย้ายอะไรแบบนั้นนะ อาจจะมีผลกระทบบ้างนะ นะคะ นะ แต่เดี๋ยวมันจะผ่านไปนะ ฟ้าว่านะคะ เดี๋ยวมันจะผ่านไป นะ นะ go with the flow นะปล่อยปล่อยปล่อยไปก่อนนะยอมยอมไปก่อนปล่อยปล่อยไปก่อนนะคะนะทุกอย่างมันยังมั่นคงอยู่เนาะนะคะทุกอย่างมันยังยอมรับในกิเลสตัณหา คือเราไม่ต้องไปฝืนตัวเองอะเรารักเขาก็บอกว่ารักเราต้องการเขาก็คือมันความต้องการก็คือความต้องการเพราะมันมีพลังงาน Devil ขึ้นมาน่ะมันเสพติดมันต้องการมันพิศวาสมันลุ่มหลงก็เราก็ยอมรับในตรงนั้นแหละนะคะนะอารมณ์มันยังมั่นคงอยู่ตรงนี้นะอะไรที่ยอมได้ก็ยอมปล่อยไปได้ปล่อยนะคะเพราะว่า ถ้ามันยังเสพติดกันมีกันและกันอยู่นะมัน ถ้า ไปยากอะมันไปยากอะนะคะการปลดปล่อย นะการปลดปล่อย ปลดปล่อยอะไรอะ ความตั้งใจเชิงบวก จริงๆอะถ้าคุณอยากปลดปล่อยอะ คุณว่าตั้งใจให้มันแน่วแน่ไปเลยนะคะ นะหรือความปลดปล่อยความทุกข์อะไรของคุณนั่นแหละ อะไรก็ได้ที่มันทุกข์ในใจคุณคุณจะปลดปล่อยเขาหรือปลดปล่อยความทุกข์ของคุณก็ได้นะอันนี้พูดในความเป็นกลางนะคะนะบางคนก็ไม่สามารถปล่อยเขาได้เพราะฉะนั้นคุณก็ปล่อยความทุกข์ของคุณซะ นะคะคุณจะได้มีความสุขในชีวิตบ้าง <laughs> ใช้คำว่าบ้าง ถ้าทำอะไรก็ได้ตัวเองมีความสุขอะถ้าการมีเขาแล้วมันมีความสุข นะก็ต้องให้มันเป็นสุขจริงๆนะคะคุณต้องปลดปล่อยความทุกข์นั้นให้ได้แต่ ไม่ไหวว่ะหมอฟ้าก็ปลดปล่อยให้ได้นะคือความตั้งใจเชิงบวกคุณไม่ได้อยู่คนเดียวคุณไม่ได้ทำงานคนเดียวนะคะคุณมีจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ของคุณคอยโอบกอดคุณรักคุณเหลือเกินเนาะนะคะคอยเป็นกำลังใจให้คุณอยู่ข้างหลังไม่เคยไปไหนเลยเขาจะไม่ไปไหนจากคุณไม่ทอดทิ้งคุณ นะคะ นะ เชื่อในเซนส์และสัญชาตญาณในตัวเองนะคะ นะ ชูเขาก็บอกว่าเอ้ยแน่นอนนะความเป็นคู่ของคุณทั้งคู่อ่ะมันใช่แหละนะคะคุณนะเขาจะไปต่อกันได้เหมือนรองเท้าอ่ะนะคือการสวมรองเท้าคือการเดินไปข้างหน้าใช่ไหมคือการก้าวไปข้างหน้ามันไปได้ นะคะ นะไปได้แล้วรองเท้าก็เป็นคู่ด้วยนี่คือคู่ของคุณเนาะนะคะแต่มันมีเวลาของมัน อีกนั่นแหละ นะคะมันมีเวลาของมันอยู่นะคะ time ทุกอย่างมีเวลาของมัน นะคะ สมบัติที่ติดตัวคุณมา ว้าวคุณงามความดีนะคะเยอะมากเลย Divine Connection คุณจะเชื่อมต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลได้แล้วคุณจะ Freedom เอางี้นะ มันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากที่คุณถอยออกมา แต่ถามว่ามันเสพติดกันมีกันและกันไหมมีนะคะ แต่เขาอยากให้คุณปลดปล่อย ปลดปล่อย จิตของคุณน่ะ ไม่ต้องไปติดอยู่กับใครได้ไหม นะคะ มันควรที่จะอยู่กับตัวเองโอบกอดตัวเองอยู่แบบนี้ นะคะ คุณตั้งใจตรงนี้ก่อนได้ไหมรับผิดชอบตัวเองตรงนี้ก่อนได้ไหมนะคะถ้าคุณทำดีที่สุดแล้วเมื่อถึงเวลาหนึ่งรู้ไหมคุณจะเป็นยังไง Freedom คุณจะเป็นเหมือนคนที่ไม่มีใครควบคุมคุณได้ ไม่มีอะไรมาควบคุมคุณได้ คุณต่างหากที่เป็นผู้ควบคุม นะ โฟกัสใหม่ไหม เอาใหม่เอาใหม่นะคะนะไม่บอกโบนหมอฟ้าฉันยอมเขาหมดนั่นแหละนะขอแค่มีเขา ไม่เอาตรงนี้ได้ไหม คือ รักเขาได้แต่เราไม่ รักแบบยังไงอะ เนี่ย คุณจะต้องเป็นอะไรที่ เป็นตัวของตัวเองนะคะ freedom นะจะต้องให้อิสระแก่ตัวเองนะคะนะไม่ให้อะไรมายึดติดเราไม่เอาตัวเองไปยึดติดใครโอเคจบแค่นั้นแหละนะคะแค่นั้นแหละ รู้ไหมศรัทธาความดีสมดุล ยังไงสิ่งที่คุณทำไป โอ้ยนะคะไม่ต้องพูดเลย you connect จักรวาลได้เนี่ยนะคะนะ divine connection เชื่อมต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลได้เนี่ย รู้ไหมว่าคุณสมบัติอะไรที่เป็นของของคุณอะไรที่เป็นของของคุณอยู่แล้วมันจะเป็นของของคุณ แต่คุณจะเอาหรือไม่เอาอยู่ที่ตัวคุณด้วยนั่นไงนั่นไงเป็นพลังงานที่ พลังงานสุดยอดมากเลยนะคะ ชอบมากเลยเคารพตัวเองนับถือตัวเองแล้วรอโอกาสเหมาะ พลังวิญญาณกำเนิดทุกสิ่งทุกอย่างแรงปรารถนาของคุณพลังวิญญาณจะกำเนิดทุกสิ่งทุกอย่างการตื่นขึ้นทางจิตวิญญาณ นะคะเขาก็บอกว่าศรัทธาความดีสมดุล นะคะนะ มันเป็นพลังงานของหยินและหยางนะพลังงานของการที่ทำอะไรลงไป มันจะได้รับการตอบสนองกลับมาที่เป็นอะไรพลังงานที่มันสมดุล นะคะ หรืออาจจะได้มากกว่าด้วยซ้ำอยู่ที่พลังงานของคุณจิตของคุณยิ่งใหญ่แค่ไหนเนี่ยนะ ฟ้าว่ามีความปลดปล่อยตัวเองนี่แหละ นะปลดปล่อยพลังงานของตัวเองนี่แหละให้คุณได้ทำงานกับจิตวิญญาณของคุณเถอะ connect กับเขาเถอะ นะขอร้องอะไรนะ ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะรู้ไหม นะคะ ตัวตนที่สูงสุดของคุณจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ของคุณเขารอ connect กับคุณอยู่หรือคุณกำลัง connect อยู่หรืออนาคตคุณจะ connect ได้ และทุกอย่างจะไปในทิศทางที่ดีมากๆคุณจะปรารถนาคือมันเหมือนคนที่ เคยงงปะ กับทำไม พลังงานถึงมันเกิดขึ้นอะสมมุติว่ามีใครเล่นของใส่คุณเฮ้ยพลังงานนั้นมันมีจริงเหรออะเอาประมาณนั้นนะที่มันเป็นลุ่มหลงไปพิศวาส มากมายเหลือเกินอะนะคะคนไม่เจอไม่รู้ นะ พลังงานอะไรอีก ไม่รู้สิถ้าคนที่เจอกับตัวเองจะรู้ว่า พวกนี้มันมีพลังงานอยู่ นะคะมนต์คาถาอะไรแบบนี้มันมีพลังงานอยู่ ซึ่งตัวคุณน่ะเป็นมนต์คาถาให้กับตัวเองได้ จิตเป็นนายกายเป็นบ่าวจริงๆนะคะรู้ไหมว่าคุณจะถูกรักถูกพิศวาสเหลือเกินฟ้าก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะมันเป็นแบบนั้นของมันเองนะคะมันจะเป็นของมันเอง นะคะนะ ลองก็ไม่เสียหายเนาะนะคะนะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะสุขสมหวังในความรักมีความสุขในความรักแล้วก็ ดูแลสุขภาพด้วยค่ะบางคนจะบอกว่าเดี๋ยว หมอฟ้าบ่นอะไร นะก็คือยังไม่เข้ายังไม่ถึงนะเดี๋ยวได้เรียนรู้ฟังไปบ่อยๆเดี๋ยวก็ซึมซับไปเองนะเดี๋ยวซึมซับไปเองเดี๋ยวเข้าไปถึงเองเดี๋ยวจะรู้ว่าอ๋อฉันมายืนงงยืนดง อะไรเนี่ยฉันมาทำอะไรที่นี่งงเหมือนกันอยู่ดีเข้ามาสู่จุดนี้ได้ยังไงนะคะก็อยากให้ทุกคน เป็นคนที่ยิ่งใหญ่นะคะสุขสมหวังในความรักมีความสุขในความรักแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆค่ะบ๊ายบายค่ะ บาย